โอภวา ทางภวาเสนานิยา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสร
ณังธัมมังสรณังคัจฉามิ
ณ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก
โอภวา พุทธังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจาโลกาธิปติสหัมปติสัพพังปติอันทิวรังกยาจา ทังทิ
สมภะคะวะโต อะระหะโต ปะ โหติอารัมมณังวารสานัง ตาจะกตโม รูปเต ริยปัญญาติโป อภาภาคมโน อนิยโตปฏิปันน จิปะคโลอุปลาปฏิสาชิกาตปรมาจโยนิสยปัจจปัจจโยอาหารปัจจโยเอริยปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับขณะนี้พระ พนมมือครับ
อาทิ
ครับขอขอบคุณครับทั้งสี่ท่านนะครับที่ร่วมให้เกียรติถวายจตุปัจจัยวัฒนธรรมนะครับ
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร วายาวัญญา วนาคตังเปตานามา ทายโก ปะเทนันโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกา ติภวตุ
คำนับพร้อมกันหนึ่งครั้งครับครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ครับกำหนดการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่เวลาเก้านาฬิกาจะ อุทินาลูกหลานนะครับ